น
ส่วนพานเพชรนี่ก็การันตีได้ว่าครับว่าเขาก็เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ FC คนไหนมาส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้นะครับผมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับแต้ม 0-0 นะครับ
โอ้โหเริ่มแล้วครับ 0-0 ครับ พานเพชรเสิร์ฟ
พี่ครับหลบหน้ากล้องหน่อยนะครับ
อ้าว
เปิดมายกสวยครับ
เปิดดี
เรียบร้อย
นี่เอ้าไม่ข้ามครับลูกนี้จะตั้มครับ โอ้โห แก้ไขด้วยฝ่าเท้าไม่ข้ามลูกนี้ครับ ซุปเปอร์แม็กโคราช พลาดครับแต้มนี้ พานเพชรนำก่อน 1-0 โอ้โหยกนี่ไม่พลาดครับลูกนี้โอ้โห โอ้โห
แต้มอยู่ที่1เท่านะครับรบกวนอย่าบังกล้องนะครับ
กดดันครับ คู่นี้ชิงรางวัล 10,000 พร้อมถ้วยเกียรติยศครับ
หลบกล้องหน่อยหลบกล้องเชียร์ข้างสนามนะครับเชียร์ข้างสนามให้หน่อยนะครับ รบกวนเชียร์ข้างสนามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ก็
ตอนนี้เป็นฝ่ายซุปเปอร์โคราชหรือพี่ชัยประเวศเราเป็นฝ่ายส่งนะครับแต้มอยู่ที่1เท่านะครับ
เชียร์คนชมก็ อยู่ข้างสนามครับ 1 เท่าครับ ซุปเปอร์โคราชเสิร์ฟ
ตอนนี้ขานอกฟุ้งแล้วนะครับ เสิร์ฟไป
โอ้เสิร์ฟปันดีเปิดด้วยศีรษะ
ยกไปลูกไหนครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้โหนิดเดียวนะครับลูกนี้นะครับ
พานเพชรนี่ไม่พลาดครับ
แต้มอยู่ที่1เท่านะครับ
สำหรับรายชื่อนักกีฬานี่
แต้มที่2-1นะครับ
ผมไม่รู้นะครับ อ้าวพานเพชรเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหติดขอบบนครับโอ้โหน่าเสียดายครับ
พี่เสม
โอ้โห
เอาไม้ให้กรรมการดีกว่าไหม
นี่แหละครับ จุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟนี่แหละครับ
เอาไม้ให้กรรมการดีกว่า เอาไม้ให้กรรมการดีกว่า
ตัวยก
ฮะ
ตัวทำนี่พอๆกันครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟ ใครจะดีกว่าครับ
พี่ ขอบคุณมากครับ
ซุปเปอร์โคราชเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟไป
อ้าวเปิดดี
เข้ากลางนะครับเตยติงเปิดยกมา
ไปแล้วเน็ตโอ้โหอ้าวอยู่ครับลูกนี้โอ้โห
โอ้โห นิดเดียวนะครับเกือบโดนเกี่ยวนะครับตรงนี้นะครับ
ฟาดด้วย ฟาดแบบเต็มแรงครับเต็มข้อครับ
ซูมนิดนึงนิด
พานเพชร
โอเคไหมครับ
พานเพชรต่อครับ เสิร์ฟยอดหน้าเน็ตอ้าวเปิดสวยซุปเปอร์แมกโคราชเปิดนี่เปิดสายพานครับอย่างนี้ครับ
เปิดสวยครับ ลูกนี้แต่หายนะครับ
โอ้โหลูกเปิดนี่ดูครับดูทักษะการเปิดครับลูกครับ
พี่ครับหลบหน่อยครับพี่ครับหลบหน่อยครับ
เปิดง่ายๆครับโอ้โห เปิดแบบใส่พานครับอย่างนี้
รบกวนหลบหน่อยครับ พี่หลบหน่อยครับ
หาดูยากครับ
แต้ม3 เท่านะครับ
3 เท่าครับเสิร์ฟ ซุปเปอร์โคราช โอ้เสิร์ฟดีเปิดด้วยศีรษะ
เสิร์ฟไปหาตัวเตะเปิดไปไหนนะครับยกเข้ามา
หน้าเน็ตโอ้โหลูกนี้
ติดเน็ตนะครับเรียบร้อย
ติดขอบบนครับพานเพชรครับลูกนี้โอ้โห ฟาดเต็มข้อเลยครับติดขอบบนครับโอ้โหน่าเสียดายครับ โอ้โหลูกทำลูกฟาดนี่ต้องพิถีพิถันทุก
ลงสนามฝั่งซุปเปอร์โคราชเป็นรองนะครับ
เม็ดทุกดอกครับ โอ้โหเงินรางวัลเป็นหมื่นครับครั้งนี้4-3ครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชนำ
แต้ม 4-3นะครับ
เสิร์ฟต่อ
ถือไปโอ้โหนิดเดียวนะครับลูกนี้นะครับไล่เส้นไปนะครับ
เอาเสิร์ฟนี้ สนามเส้นครับออกครับลูกนี้ครับโอ้โห คิดดีทำดีครับแต่ทิศทางไม่ได้ครับ ออกข้างสนาม4 เท่า มาเทเตอร์ครับ 4-4โอ้โหเสิร์ฟปันดีเปิดด้วยสวยยก
ความเป็นได้
โอ้โห ดู วิถีลูกนี้ก็เสิร์ฟดีครับเปิดก็ดียกก็ง่ายครับ โอ้โห เป็น นักตะกร้อที่ว่า มี basic พื้นฐานนี่นั่นปึกเลยครับ ก็ต้องรู้จังหวะและโอกาสนะครับว่าจะเข้าจังหวะ อย่างไรครับนักตะกร้อ เขาจะรู้ครับ 5-4 ครับ
5-4แล้วนะครับ
ซุปเปอร์โคราชนำ1แต้มเสิร์ฟต่อ โอ้โหเสิร์ฟดีไล่เส้น เปิดด้วยศีรษะโอ้โหนี่อ้าวลูกนี้
โอ้ยเกือบนะครับลูกนี้นะครับ
ไม่พลาดครับพานเพชร อัดหนักๆแรงๆ โอ้โห แต่ก็ระดับนี้เวทนี้นี่พอๆกันครับ ผานเพชรเสิร์ฟครับ5 เท่า โอ้ตรงนี้เปิดเอาแก้ไขดี โอ้โหนี่นะครับ โอ้โห เปิดไม่ค่อยดีครับ แต่ตัวยกนี่แก้ไขดีครับซุปเปอร์แม็กนี่นะครับ นักตะกร้อมืออาชีพนี่แก้ไขได้ทุกสถานการณ์ครับแก้ไขดีด้วยครับตรงนี้เลยเป็นแต้มครับ โอ้โหดาต้าประเภทอัดหนักหนักแรงๆครับ โอ้โห ท่านจะได้ดูนะครับลูกแก้ไขครับ ก็ดูต้องคิดไปด้วยครับคู่นี้ครับ ต้องศึกษาไปด้วยสำหรับนักตะกร้อรุ่นใหม่ครับ จะได้ดูว่าลูกเสิร์ฟลูกแก้ไขลูกฟาดนี่ แก้ไขยังไงครับต้องดู ซุปเปอร์โคราชเสิร์ฟต่อครับ
แต้ม6-5นะครับ
6-5โอ้โหเสิร์ฟดีลูกมุดลงครับยกสวย นี่นะครับ
อุ้ยเกือบจะเกี่ยวนะครับลูกนี้นะครับ
โอ้โห ก็ถือว่าเสิร์ฟดีครับสำหรับ ซุปเปอร์โคราชครับ อย่างว่าครับ นี่แน่นทั้งสองกับสองฝ่ายครับลูกเสิร์ฟลูกเปิดนี่ ต้องยอมรับครับ6 เท่าครับพานเพชรเสิร์ฟต่อ โอ้โหเปิดด้วยศีรษะครับลูกนี้จ่าตั้มโอ้โห โอ้โหลูกเปิดนี่ โอ้โหลูกเสิร์ฟนี่ชนิดว่าลูกเฉียดเน็ตมาเลยนะครับ
ตอนนี้กองเชียร์มาเชียร์ทางมวยรองเยอะนะครับ
ก้มลงเปิดด้วยศีรษะด้วยครับ
ทหารแองครับหลบกล้องเลยนะครับ
ตัวยก วิ่งไปยกนี่โอ้โหง่ายๆครับ นี่แหละครับ พื้นฐานตะกร้อนี่แน่นทั้งสองกับสองฝ่ายครับ ต้องรอดู อีกยาวไปครับ7-6ครับ
แต้ม7-6นะครับ เสือไปฝ่ามือ 3
โอ้โหเสิร์ฟดีเปิดด้วยเข่าซ้ายยกด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้
นิดเดียวนะครับ
โอ้โห เปิดด้วยเข่าซ้ายนี่นิ่งมากครับพานเพชรครับก็ยกด้วยซ้ายด้วยครับโอ้โห เขาว่าเป็นมวยซ้ายนี่ คู่ต่อสู้นี่เดาใจทาง ยากครับเดาใจทางนี่ลำบากครับ พานเพชรเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟปันโอ้โหตรงนี้ซุปเปอร์แม็กเปิดสวยโอ้โห โอ้โห ต้องยอมต้องให้ครับลูกนี้ลูกเปิดสวยแล้วครับยกสวยด้วยครับ โอ้โหเพื่อนร่วมทีมโดยจ่าตั้มนี่ฟาดเต็มข้อเต็มเหนียวครับ
อย่าบังกล้องนะครับ
สุดยอดเป็นแต้มครับ โอ้โหแต้มที่เป็น เม็ดต่อเม็ดดอกต่อดอกครับ ใครพลาดไม่ได้
หยอดพี่หยอด
วันนี้เจอของจริงครับพานเพชร เจอของจริงครับอย่างนี้ครับโอ้โห หัวเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับลูกนี้ครับ ขอโทษขอโพยนะครับลูกนี้ นี่ครับ สปริตน้ำใจนักกีฬาครับโอ้โหไม่ได้เจตนาครับลูกนี้โอ้โหนี่เนี่ย เป็นกติกาสากลเลยก็ว่าได้ 8 เท่าครับ ทำให้เสิร์ฟต่อ โอ้โหเสิร์ฟดี
เปิดสวยครับตรงนี้
ปานยก
ยกสวยครับบ้า
โอ้โห โอ้โห ต้องให้ครับลูก น่าเสียดายครับเป็นแต้มไหลครับ ถ้าคู่นี้ถ้าเป็นแต้มล็อกนี่2 ชั่วโมงนี่ ไม่รู้ว่าผลจะออกข้างไหนครับ แต้มไหลนี่ใครพลาดนี่เสียแต้มครับ
อย่าบังกล้องเลยครับ
ลูกเสิร์ฟนี่พิถีพิถันครับ มีความหมายครับ ซุปเปอร์โคราชเสิร์ฟโอ้ปั้นยอดโอ้โหน้ำหนักขาดนิดหนึ่งครับโอ้โหน่าเสียดายคิดดีทำดีครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหน้ำหนักขาด โอ้โห ยอดหน้าซ้ายของพานเพชรครับไม่ข้ามมาตรงนี้ พานเพชรเสิร์ฟครับ
แต้ม 9-9นะครับ
9 เท่าครับ โอ้โหหนีไม่ออกครับ อ้าวโป่งหลังครับยังได้ยังเปิดยกแก้ไขอ้าวยังอยู่ ยังอยู่ครับโอ้โหนี่นะครับ โอ้โห ในเมื่อคุณทำไม่ได้นะครับรอโดนครับอย่างนี้ครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชครับ แต่ยอดด้วยฝ่าเท้าครับคู่ต่อสู้อ่านเกมถูกทางครับเดาถูกครับ โอ้โห จะคิดว่าหยอดนิ่มๆเป็นแต้มนี่คิดผิดครับซุปเปอร์แม็กโคราช โอ้โหน่าเสียดายครับเมื่อกี้ครับอ้าวแต้มพานเพชรนำ เติมต่อ โอ้โหโป่งหลังครับเปิดสวยอ้าวยกใส่พานโอ้โหนี่ไม่พลาดครับ เรียกความมั่นใจและขวัญกำลังใจกลับคืนมาครับสำหรับทีมซุปเปอร์แม็กโคราช โอ้โห นี่แหละครับความนิ่งนี่สยบความเคลื่อนไหวได้ครับ นักกีฬาไม่รู้ว่าเป็นตะกร้อวอลเลย์บอลหรืออะไรสักอย่างนี่ความนิ่งช่วยได้ครับ
แต้ม 10-10
10 เท่าครับโอ้โหหนีไม่ออกครับ ต่อ โอ้โหสปันยอนอีกแล้วครับน้ำหนักดี รองรับไม่ได้โอ้โหนี่แหละครับ โอ้โห เสิร์ฟยอด2 ครั้ง2 คราครับโอ้โห ผู้ต่อสู้พานเพชรไม่หลงกลครับรู้ครับลูกนี้ว่าปันยอดมาเข้าไปรองรับด้วย หลังเท้าครับโอ้โหสุดยอดมาก 11-10ครับพานเพชรเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟดีเปิดด้วยศีรษะเอาแก้ นี่ไม่พลาดครับโอ้โห เรียกเลยครับอย่างนี้ มีสงครามจิตวิทยาเกิดขึ้นแล้วสำหรับคู่นี้ครับโอ้โห เรียกเลยครับเรียกมาครับนี่ซุปเปอร์แม็กโคราชฝักมือเรียกเลยครับโอ้โหสุดยอด นี่แหละครับ ไม่ได้สู้เฉพาะชั้นเชิง
อีกเน็ตไป
วิชาตะกร้อครับนำ จิตวิทยาขึ้นมาสู้ด้วยครับโอ้โหเอายังอยู่เกี่ยวอยู่เกี่ยวติงลูกนี้ครับ จ่าตั้มโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับจ่าตั้มครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชฟาดเองครับเกี่ยวอยู่เกี่ยวติดลูกนี้ฟาดครับออกข้างสนามครับโอ้โห น่าเสียดายครับลูกนี้ถ้าเป็นแต้มนี่โอ้โห ถือว่าเป็น ช็อตเด่นเลยก็ว่าได้ครับลูกนี้ โอ้โหน่าเสียดายใจร้อนไปหน่อยครับลูกเมื่อกี้ โอ้โห น่าเสียดายครับสำหรับซุปเปอร์แม็กโคราชลูกเมื่อกี้ครับฟาดออกข้างสนาม โอ้โห เกมนี่ครับเปลี่ยนคู่ขี้สูสีกันมากครับ ใครพลาดไม่ได้ครับ ช่วงท้ายเกม เซตแรก นี่นะครับ ใจฝ่อใจเหี่ยวหด หูไม่ได้ครับ เกมบีอย่างนี้ครับโอ้โห เอาละครับพานเพชรได้ใจครับลูกเมื่อกี้ ได้ส้มหล่นครับลูกส้มหล่นเมื่อกี้ครับพานเพชรเสือต่อ12-11ครับเสิร์ฟครับพานเพชร โอ้โหบงหลังครับนี่เปิดง่ายๆครับยก โอ้โหลูกนี้ครับ เสิร์ฟโป่งหลังง่ายๆอย่างนี้รอโดนครับพานเพชร โอ้โห คิดที่ว่าเสิร์ฟโป่งหลังจะเป็นแต้มนี่ไม่มีครับสลับ คู่นี้ โอ้โห ไปพลาดไปได้นะครับช่วงท้ายเกมเซตแรก 12 เท่าครับโอ้โห เบียดมาก คุกกี้สุสีเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ครับวัดใจเลยโอ้โห ใจนักเลงมากครับคุณเมื่อกี้นะครับ
ต้องให้พี่ชัยเมาส์
ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟแบบใจนักเลงครับวัดเลยครับ
ต้องพี่ชัยเปลี่ยนด้าน แล้วเปิดบังคับไปเตยยกซ้าย
โอ้โห ซุปเปอร์แม็กนี่ต้องตั้งรับแล้วครับ ต้องหยุดแล้วครับลูกนี้ต้องได้แต้มครับซุปเปอร์แม็กโคราชครับเพื่อ ตีเสมอ13 เท่าครับ เสิร์ฟครับ ผาเพชร โอ้โหนี่นะครับ เกมมันบีบมันกดดันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้โหแต้มอยู่ในกำมือนี่ ยังเอาไม่ได้เอาไม่อยู่ครับผานเพชรโอ้โหแจกแต้มครับฟรีลูกนี้โดนฟรีคิกครับ มาเท่าแล้วครับอย่างนี้ครับใครจะขึ้นแท่นก่อนครับดู โอ้โหลูกนี้ครับโอ้โห จะเสิร์ฟขนาดเส้นครับหน้าซ้ายของพานเพชรโอ้โหห่างไกลครับลูกนี้ โดนเสาครับ ต้องตั้งรับครับซุปเปอร์แม็กโคราชครับ โอ้โหขึ้นทันแล้วครับ พานเพชร ดูว่าซุปเปอร์โคราชจะต้านทานไหวหรือเปล่าครับลูกนี้ เสิร์ฟดีโอ้โหซุปเปอร์แม็กเปิดด้วยศีรษะโอ้โห ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังต่อลมหายใจครับซุปเปอร์แม็กโคราช
มา
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายสำหรับพานเพชรครับ
พลิกเน็ตลงลูกเนี้ย พลิกเน็ตลง
เจอเสิร์ฟเข้าหาซุปเปอร์แม็กนี่เปิดด้วยศีรษะง่ายๆครับโอ้โห คิดผิดครับเมื่อกี้ครับพานเพชร อ้าวแต้มเท่าครับ
14 เท่านะครับ
14อ้าวดูลูกเสิร์ฟครับ จะพลิกสถานการณ์หรือเปล่าครับอ้าวเปิดดี
ยากแล้วยากแล้ว
นี่โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสิร์ฟนี่ดีครับ ผานเพชรกลมไปเปิดด้วยศีรษะครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟนี่ชนิดว่าเฉียดเน็ตเลยครับลูกนี้ ก็ยังรองรับไว้ได้ครับสำหรับผานเพชรโอ้โห ต้องยอมครับ โอ้โหแต้มต่อแต้มครับเม็ดต่อเม็ดดอกต่อดอกครับสำคัญครับ ใครพลาดนี่เสียใจครับ ห่าง2แต้มครับเซตนี้ ดูลูกเสิร์ฟครับพานเพชร โอ้โหเสิร์ฟดีก็เปิดได้สวยโอ้โห นี่นะครับโอ้โห โอ้โห ลูกยกลูกเปิดของนี่ซุปเปอร์แม็กโคราชนี่โอ้โห
เม็ดนี้มาหน่อยเว้ย
สุดยอดครับ ครับ ดูครับว่าจิตใจของทีมไหนจะนิ่งกว่ากันครับอย่างนี้ครับเกมบีบครับอย่างนี้ โอ้15 เท่าครับห่าง2แต้มครับ โอ้เสิร์ฟดีเปิดด้วยขวายกโอ้โหไม่พลาดเหมือนกันครับโอ้โห
เสิร์ฟอะไรนั่น
เห็นว่าบีบหัวใจครับอย่างนี้ครับ
พี่อย่าบังครับพี่ครับ
ลูกเปิดนี่บีบหัวใจคู่ต่อสู้ได้ครับ โอ้โห อยู่ที่ว่าใครจะพลาดมากกว่ากันครับคู่นี้ ดูลูกเปิดลูกแรกครับสำคัญมาก เสิร์ฟครับพานเพชร โอ้โหเสิร์ฟดีเปิดด้วยศีรษะยกสวยนะเน็ตโอ้โหไม่เหลือครับอย่างนี้ครับโอ้โห ไม่ยอมครับอย่างนี้ครับเสิร์ฟก็ดีเปิดก็สวยครับอย่างนี้
มันก็ต้องเกมอยู่แล้ว
โอ้โห
ฝั่งไหนเสิร์ฟมันก็ได้เกมอยู่แล้ว
วัดหัวใจแล้วครับอย่างนี้ครับวัดหัวใจครับ ใครเป็นโรคหัวใจนี่ห้ามดูห้ามชมครับคู่นี้ เงินรางวัลนี่รออยู่
เที่ยง
ไม่เกิน17แต้มครับติดชีพหรือเปล่าลูกเสิร์ฟลูกนี้ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟดีเปิดด้วย
สวด
ซ้ายยกยังอยู่เกี่ยวอยู่เกี่ยวติดเอ้าโดนครับลูกนี้อ้าวมีดาบสองหรือเปล่าครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับเกี่ยวอยู่แล้วครับแต่ลูกมันล้น ข้ามครับโอ้โหเจอดาบสอง ไม่รอดครับอย่างนี้ครับ